สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เห็นไหมครับ แพรวพราว พาน้องนาริตะ ไปโรงพยาบาลพริ้น มุกดาหารนะครับ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง พรุ่งนี้ผ่าตัด9โมงเช้า9โมงเช้านะครับ หลังจากนั้นพักฟื้นแค่2วันนะ ก็คือพรุ่งนี้ผ่าตัดนะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแฟนคลับ เข้าใจว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยรักนะแล้วก็อยากให้น้องนาริตะ หายป่วยเร็ววันหายจากการผ่าตัดให้เร็วที่สุดนะครับ คนผ่าตัดเนี่ยนะออกมาก็ต้องพักฟื้นถูกไหมน้องก็ต้องพักผ่อน นะไม่มีเรื่องอะไรไปกระทบไปกวนใจแฟนคลับที่ไม่ได้ชอบแพรวพราวหรืออคติกับแพรวพราวนะครับแอดดิวขอเลยนะฮะว่าอย่างน้อยแพรวพราวก็เป็นแม่ของลูก ไปว่าแม่เขาเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะครับ นะเมื่อลูกเขาโตขึ้นเนี่ยลูกเขาจะได้ รับพลัง toxic ที่เป็นลบตลอดจากคนที่ไม่ชอบแพรวพราวมันส่งผลถึงลูกสาว ลูกสาวกับแม่เนี่ยสายใยมันจะผูกพันกันมากๆนะครับฉะนั้น ถ้าไม่ชอบเขาก็เลื่อนผ่าน นะ อย่าไปว่าร้ายให้กับเขานะครับ เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะครับน้องนาริตะ โรงพยาบาลปิ้นเนี่ยเขาดูแลอย่างดีที่มุกดาหารนะ กำลังใจเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม สำคัญมากๆคนไม่รู้บางคน รู้ไม่จริงก็ชอบแซะกันไปนะชอบไปขุดเรื่องเก่าๆมาว่าเขา ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กำลังจะเดินทางบนเส้นทางใหม่นะครับไปกับใครก็ได้มันสุดแล้วแต่ใจของเขาเขามีสิทธิ์แพรวๆเขามีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตบนเส้นทางของเขาแล้วก็เลือกใช้ชีวิตกับใครก็ได้ เราไม่ควรเกลียดกันเราไม่ควรอิจฉาหรือหมั่นไส้หรือ มองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด เพราะสิ่งที่เขากำลังทำแพรวๆเนี่ยในฐานะคนเป็นแม่ที่ดีต่อน้องนาริตะนะครับ เขาก็ไม่มีวันทิ้งลูกอยู่แล้วและเขาก็เดินบนเส้นทางเขามีสิทธิ์เลือก ไอ้คนที่ไม่ชอบก็อย่าไปว่าเขาอย่าไปเสี้ยมเขานะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นจุดบ่อเกิดนะครับ แห่งความหายนะ toxic เรื่องอะไรที่มันลบๆไปขุดเข้ามาขุดคุยขึ้นมา ว่าเขาด่าทอเขานะครับ ลูกสาวเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไร เมื่อเห็นแม่โดนด่าสารพัดขนาดนี้นะครับ หลายคนก็เข้ามาก็บอกว่าแม่ทำตัวเอง คนเราเนี่ยถ้ามันผิดพลาด มันจะไม่ให้เขาแก้ไขอะไรเลยเหรอมันจะไม่ให้มีจุดยืนเลยเหรอ เนี่ยเคยสังเกตไหมพวกท่านเคยสังเกตไหมครับบางคนเนี่ย ล้มแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหเหยียบกันยิ่งบางคนนะกำลังจะเจริญรุ่งเรืองแต่ตายเพราะปากก็มี ตายเพราะปากยังไงครับขอโทษสังคม ไอ้คนก็ไปเหยียบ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  เหยียบให้จมดิน เนี่ยแหละสังคมไทยอันนี้อดิวพอเข้าใจนะ มันก็ต้องดูบริบทด้วยใช่ไหมฮะว่าเพราะอะไรเหตุผลทำไม ในเมื่อคนเรามันพลาดไปแล้ว ก็ ต้องลองให้โอกาสเขาสักหน่อยดีไหมหรือยังไงให้โอกาสเขาหน่อยอะ ลองให้โอกาสเขาดูแต่ถ้าเกิดให้โอกาสแล้วยังผิดพลาดอีกยังทำตัวไม่ดีอีก คุณจะเกลียดคุณจะไม่ชอบคุณจะด่าไม่มีใครว่า นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันกลายเป็นไม่ถูกใจคนไงอย่างแพรวๆเนี่ยออกมาจากพ่อบิ๊กฟินแลนด์ไปอยู่กับ น้องซัน มันกลายเป็นไม่ถูกใจคนไงพอไม่ถูกใจคน แล้วเป็นยังไง ก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะสกัดดาวรุ่ง เกลียดน้องซันว่าสั่น เกลียดแพรวพราวว่างั้นนะ แต่รักลูกเขา เมื่อเห็นลูกเขาไปอยู่กับพ่อบิ๊กแต่คุณรู้หรือเปล่าคุณเกลียดแพรวพราวเนี่ยมันคือกฎแรงดึงดูดส่งผลถึงลูกของเขาทั้งสองคน ฉะนั้นอย่าไปเกลียดเขานะจงให้อภัยและปล่อยให้เขามีชีวิตของเขาบนทางเลือกของเขานะครับพรุ่งนี้น้องนาริตะผ่าตัดนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนาริตะเห็นแพรวพราวพาลูกไปนะครับ ก็ชมเขามั่งนะหัดชื่นชมหัดยินดีกับเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าจ้องจะจับผิดนะไอ้เรื่องผู้ชายเรื่องอะไรที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่จบ ไม่จบสักทีบางคนก็บอกว่าไม่พ้นเรื่องผู้ชายเนี่ยไปหาแซะหากัดหาว่าเขา เขาก็กำลังดำเนินชีวิตของเขาต่อไปไงเขาก็มีลูกเขาก็ต้องดูแลหรือเปล่า ถูกไหมท่านผู้ชม เห็นไหมฮะล่าสุดเนี่ยพัฒนานทรักษาหรือแพรวๆเนี่ยเขาก็ขอบคุณโรงพยาบาลปีนมุกดาหาร ที่ดูแลน้องก็คือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคือทุกอย่างโอเคดีถ้าเกิดมันมากมายเนี่ยแพรวๆคงโพสต์ยาวเป็น10บรรทัดละนะครับก็โอเคไม่มีอะไรมากมายก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ผ่าตัด พรุ่งนี้ผ่าตัดเลย 9 โมงเช้านะฮะก็เตรียมอัปเดตได้ว่าจะมีอะไรต่อไปนะครับ ก็เราก็หวังนะว่า น้องนาริตะปลอดภัยแน่นอนแล้วก็หวังว่าน้องจะเป็นเด็กที่แข็งแรงในอนาคตนะ ผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออกเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับ ก็จะมีร่างกายใหม่ที่แข็งแรงจะมีร่างกายใหม่ที่สมบูรณ์นะครับขอบคุณแม่แพรวๆที่พา น้องนาริตะ ไปเจอหมอ นะครับขอบคุณพ่อบิ๊กที่ดูแลน้องนาริตะ ที่รู้ว่าน้องนาริตะเป็นอะไรแบบนี้แล้วเป็นการ ส่งสารให้กันและกันระหว่างพ่อกับแม่ ได้ดีมากๆนะครับเราควรที่จะ ขอบคุณนะ เพราะมันส่งผลถึงกันเนาะเรื่องของครอบครัวนะครับ ไอ้เรื่อง ความรักสิทธิ์ที่จะเลือกเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับลูก ไม่เกี่ยวกับลูกครับบางคนต้องแยกแยะให้ออกไอ้เรื่องความรักเนี่ยถ้าแม่เขามีความสุขกับใคร ถ้าแพรวพราวมีความสุขกับน้องซันก็ปล่อยให้มีความสุขกับรักครั้งใหม่ส่วนเรื่องของพ่อ พ่อบิ๊กก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแบ่งสรรปันเวลาจัดการเวลานะครับให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันลงล็อกทุกอย่างก็โอเคนะครับนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวพราวแสงทองนะครับแล้วก็น้องนาริตะในวันพรุ่งนี้9 โมงเช้านะฮะ ความเป็นแม่เนาะเขาก็ต้องส่งสายใยความรักถึงลูกอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้องนาริตะต้องแข็งแรงมากๆนะยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนใครเห็นด้วยพิมพ์7มาแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับ